สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้โอเกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาฝากเพื่อนๆครับ แต่ว่าแฟนเวียดนามเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงทีมชาติไทยของเรานะครับ เขาพูดถึงทีมชาติเกาหลีครับ แน่นอนครับว่าทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขาก็ได้มีการเกาะติดนะทีมชาติในเอเชียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยของเราเองนะครับ ทีมชาติเกาหลีและอีกต่างๆ มากมายนะครับแฟนๆเวียดนามเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเกาะติดบรรดาทีมชาติที่อยู่ในเอเชียรวมถึงทีมชาติอื่นๆด้วยนะครับ แน่นอนครับ พวกเขาพูดถึงทีมชาติเกาหลีครับ ทางฝั่งเวียดนามเนี่ยพวกเขาได้มีการพูดคุยกันนะครับ บอกว่าทางสื่อของเกาหลีเนี่ยเป็นห่วงทีมชาติเกาหลี เพราะว่าผลงานในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าแพ้ทั้งฤดูกาล แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยชนะเพียงแค่ สอง และแพ้ไปถึง สิบ นะครับ โดยทางเวียดนามครับเขาบอกว่าสื่อเกาหลีเนี่ยหวังว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเขานะครับจะสามารถเอาชนะฝรั่งเศสและบัลแกเรียได้ เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยเกาหลีเนี่ยสามารถชนะฝรั่งเศสไปได้ สามต่อสอง แล้วก็แพ้บัลแกเรียไปเนี่ยสองต่อสาม นะครับทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าสื่อเกาหลีเนี่ยหวังว่าจะให้เกาหลีเนี่ยชนะทั้งฝรั่งเศสและบัลแกเรียนะครับเพื่อที่จะทำให้เกาหลีเนี่ยมีโอกาสอยู่ต่อนะครับใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก ก็คือไม่ตกชั้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับในจุดจุดนี้เนี่ยทางฝั่งของเวียดนามเขาก็ได้มีการเกาะติดทีมชาติเกาหลีพอสมควรนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็เคยชนะทีมชาติเกาหลีมาแล้วนะครับพวกเขาก็ค่อนข้างจะติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยถ้าสามารถชนะฝรั่งเศสกับบัลแกเรียได้จริงๆเนี่ยต่อให้ชนะเพียงแค่ สอง แมตช์นะครับโอ๊กมองว่าก็มีโอกาสสูงแล้วครับที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถอยู่ต่อใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก ได้นะครับก็คือไม่จบอันดับสุดท้ายนั่นเองนะครับและแน่นอนครับในเมื่อทางฝั่งของเวียดนามเขาพูดถึงเกาหลีแบบนี้เนี่ยคอมเมนต์ของเวียดนามก็ถาโถมกันมาเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่ง Oaker ก็หามาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปฟังกันได้เลยนะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่าน้องสาวเกาหลีเนี่ยจะตกลงมาเล่น เอ วี ซี หรือไม่อ่ะ feeling ประมาณนี้นะครับแหมแล้วเรียกเกาหลีว่าน้องสาวซะด้วยนะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้ามีสองแฝดเนี่ยฉันคิดว่าเกาหลีเนี่ยก็โอเคอยู่นะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าเกาหลีลุยเลยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแชมป์ เอ วี ซี Nation Cup เนี่ยคือตั๋วไป วี เอ็น แอล ใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่าไม่ใช่เขาเอา ranking อันดับโลกเนี่ยที่ดีที่สุดที่จะได้เข้าร่วมนะครับซึ่งตรงเนี้ยโอ๊กก็ไปดูมาให้แล้วนะครับซึ่งทีมที่ ranking ดีที่สุดและยังไม่ได้เข้าร่วม วี เอ็น แอล เนี่ยก็เป็นเปอร์โตริโกนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เจนตินาก็ตามมา สิบเจ็ด นะยูเครน สิบแปด นะครับซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าขับเคี้ยวเคี้ยวฟันกันน่าดูนะครับนะตรงนี้เนี่ยเปอร์โตริโกจะได้ไปแต่ว่าการแข่งขันเนี่ยมันยังมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงอันดับได้อยู่ตลอดเวลานะครับก็เป็นในเรื่องของคะแนน ranking อันดับโลกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่าจะมีการขึ้นลงอย่างไรนะครับแต่โอ๊กว่าคงจะไม่พ้นเปอร์โตริโกอาร์เจนตินาแล้วก็ยูเครนนะครับแต่ก็อาจจะมีทีมอื่นแซมๆมาได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยก็คือทีมที่เล่นใน VNL มาอย่างช้านานฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะพ่ายแพ้ใน VNL ครั้งนี้เหมือนประมาณว่าจุดจบจะมาถึงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหเอาแต่ก็รอดูครับโอ๊กว่าเกาหลีเขาก็ไปลุ้นกับฝรั่งเศสกับบัลแกเรียแหละมันก็อาจจะพอได้อยู่นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตอนคิมอยู่เนี่ยเกาหลีน่ากลัวมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแล้วทีมไหนจะมาแทนแล้วก็มีคนมาตอบนะครับว่าอันดับสูงสุดใน ranking ที่ไม่ได้เข้าร่วม VNL เนี่ยจะได้เข้ามาแทนและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสาวๆเกาหลีเนี่ยไม่สามารถชนะเวียดนามได้แต่เวียดนามก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการได้ไปเล่นอะไรประมาณนี้นะครับคือเขาจะสื่อประมาณว่าสาวๆเกาหลีเนี่ยยังแพ้เวียดนามเลยแต่ได้ไปเล่น VNL แต่เวียดนามชนะเนี่ยแต่ไม่ได้ไปเล่นนะประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยผลงานของเกาหลีเนี่ยน่าจะลำบากมากๆในลีกสูงสุดของวอลเลย์บอลนะประมาณว่า VNL เนี่ยคือลีกสูงสุดผลงานเกาหลีเนี่ยก็ลำบากอาจแต่โอก็ก็ก็เข้าใจนะในมุมมองของแฟนเวียดนามนะครับว่าเกาหลีก็อาจจะลำบากจริงๆแต่โอ๊คเชื่อว่าการชนะฝรั่งเศสกับบัลแกเรียเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เกาหลีทำได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ต้องเค้นฟอร์มวางแผนกันพอสมควรแต่โอ๊คเชื่อว่าเกาหลีก็ยังมีโอกาสทำได้นะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็พูดว่าแล้วทีมไหนจะมาทดแทนล่ะถ้าเกาหลีตกชั้นหรืออะไรแบบนี้นะครับก็มีคนมาตอบนะครับว่าก็อาจจะเป็นปาโตริโกหรืออาจจะเป็นอาร์เจนตินาก็ได้เดี๋ยวก็รอดูประมาณนี้นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามแพ้ฝรั่งเศสเนี่ยฉันเขาเรียกว่าฉันโกรธมากๆเลยแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีเลยฝรั่งเศสเนี่ยเป็นทีมที่ดีแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะกับ VNL ครั้งนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกว่าเกาหลีทำให้เต็มที่ในการแข่งขันของพวกคุณแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประมาณว่าถ้าเกาหลีตกลงมาเนี่ยปีหน้าเวียดนามเนี่ยจะชวนมาเล่น วี ที วี ครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเวียดนามเนี่ยแทนที่ได้นะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำไมเหมือนกับว่าสื่อเกาหลีเนี่ยไม่พูดถึงการที่ชนะทีมชาติไทยบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็เข้าใจทางสื่อเกาหลีนะถ้าเป็นไปตามที่ทางเวียดนามเขาลงจริงๆเนี่ยคือเขาก็ต้องหวังกับฝรั่งเศสกับบัลแกเรียแหละครับเพราะว่าปีนี้ไม่ได้เจอไทยนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยก็ไม่ได้เจอเกาหลีในปีนี้เนาะเขาก็ต้องไปลุ้นกับฝรั่งเศสและบัลแกเรียถ้าเขาเจอไทยเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าเขาก็น่าจะหวังกับทีมชาติไทยด้วยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเขาชนะเรามานะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชียร์สาวเกาหลีนะพวกเขาแข็งแกร่งแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแล้วการเลือกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรทีมไหนจะมาทดแทนอ่ะก็ยังคงเป็นคำถามที่แฟนๆเวียดนามหลายคนเขาก็ตั้งคำถามนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบครับว่าทีมที่มีอันดับ ranking ที่ดีที่สุดที่ไม่ได้เข้าร่วม VNL นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ วี ที วี ครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าเวียดนามเนี่ยชนะเกาหลีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยากจะไปแทนที่อะไรประมาณนี้นะฮะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเชิญเกาหลีมาเล่นใน วี ที วี ครับถ้าเกาหลีเนี่ยตกชั้นมาอะไรประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตามมุมมองของเขานะครับเขาก็ แอบเสียดายแหละในมุมของโอ๊กนะครับเขาคิดว่าถ้าทางฝั่งของเกาหลีตกมาเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเขาสงสัยว่าโควต้ามันจะไปอยู่ในทวีปเอเชียหรือเปล่านะครับเขาค่อนข้างถามกันเยอะพอสมควรนะซึ่งก็มีคนมาตอบว่ามันเป็นในเรื่องของ ranking นะครับซึ่งถ้าเวียดนามอยากจะทำ ranking ขึ้นมาให้ดีนะครับก็คือในการเล่นระดับทวีปเนี่ยก็ต้องทำให้ดีนะเจอไทยเนี่ยก็ต้องชนะนะครับเจอญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ranking ก็จะขึ้นตามลำดับนะครับก็มารอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทางฝั่งเวียดนามเนี่ยจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับแต่เขาก็หวังนะครับเขาก็หวังว่าจะไปเล่นแหละเพราะเขาก็มองว่าเฮ้ย เกาหลีที่ได้ไปเล่นเนี่ยยังแพ้พวกเขาเลยพวกเขาก็มีดีพออันนี้ก็เป็นมุมมองที่เราก็เห็นกันประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของแฟนๆเวียดนามที่เขามองเรื่องนี้นะครับก็ว่ากันไปครับเพื่อนๆก็ทางฝั่งของเกาหลีก็คงจะเต็มที่ในการที่จะอยู่รอดให้ได้นะครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราก็เหมือนกันนะครับคงต้องเต็มที่อย่างแน่นอนแล้วก็เกมสำคัญของไทยครับอุ๊กมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะคล้ายๆเกาหลีแหละถ้าเราชนะทางฝั่งของฝรั่งเศสและชนะทางด้านของบัลแกเรียเนี่ยโอ๊กว่าการตกชั้นเนี่ยทีมชาติไทยของเราน่าจะรอดมีโอกาสรอดสูงครับขอชนะสองทีมนี้เพราะสองทีมนี้เนี่ยเป็นสองทีมที่เขาก็ดิ้นรนหนีตกชั้นแน่ๆถ้าเราชนะได้เนี่ยมันหมายความว่าเราจะตัดแต้มไงอ่าแต่ถ้าเราเกิดไปแพ้เขาเนี่ยเขาเกิดได้แต้มสำคัญขึ้นมาเนี่ยก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยในการแข่งขันในปีนี้เนี่ยโอ๊กเชื่อว่าห้าแมตช์ขึ้นไปนะที่เราจะเก็บชัยชนะได้นะครับจะเป็นอย่างไรอ้าวเดี๋ยวเราก็รอดูทางฝั่งของเกาหลีจะเป็นอย่างไรก็รอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ